ศีล8กับ15
โอ้เอ็ดหยังเนาะนี่เนาะ
ข่อยจิโปม
ปาดโธ่ ได้หลายเนาะจิโปมเนาะ
เต็มหม้อ
โอ้นี่ครับ มื้อนี้
ตัวละ2 บาท
มาอยู่โคกหนองนาเจสุบันพันล้านครับพี่น้อง เพิ่นกำลังขัวจิโปม
จ้า
โอ
จิโปมก็เฮ็ดข้วมเหี่ยพร้อมเลยเดี๋ยวนี้โอ้
<laughs> ไปตลาดไสก่อน เมื่อวานเนี่ย
ตลาด เมื่อวานนี่ไปอันสามหมอ
ตลาดสามหมอ คนหลายบ่
ไปสีธาตุสันดอก
สีถาดติ
ไปสีธาตุไปสีธาตุ
โอ้ไปไกลปานนั้นพุ่นน่ะ
ไปไก่ตัวห้าลังเทื่อก็ไปสมเด็จ
ปาดโธ่
มันไก่ตัวนี้แต่ว่าพุ่นเราสิไปทางหนองคายเที่ยวน่ะ เพราะว่างัวอยู่พุ่นไข่แน่
ปาดโธ่
ไปอยู่แต่ส่วนมากก็อยู่นำเลาะบ้านเฮานี่ล่ะคันแม่นอันนั้น
ล่องขนาดตัวที่เนาะ เจสุบรรณพันล้านครับพี่น้องมื้อนี้ มีโอกาสมาเยี่ยมยามเพิ่นครับโอ้ หอมหุยๆเลยขัวจิโปมไหม
เอาซิมซิม
<laughs>
ซิมซิม
เพิ่นน่ะ
เอา
โอ้
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
อืม
มันได้หลายอยู่เพิ่นเฮ็ดขวมเหีย
อืม
ตัวละ2 บาทพะนะเขาขายแต่ว่าอันนี้บ่ได้ซื้อไปขัวเอา
อืม
ไปกวนเอา เบิดข้อ้
โอ อันนี้ฟาร์มเพิ่นครับ
ยาย ยาย
ตัว คือตัวใหญ่แท้ตัวนี้ไหม
อันตัวนี้อำเภอบึงโขงหลงให้200,000 จ้า
เนี่ย
แต่ว่าแม่ลูกเนี่ยเขาบอกว่าคันแม่น700,000เขาก็สิมาเบิ่งไทยสว่าง
อันนี้แม่กับลูกบ่นี่
จ้าลูกที่14ลูกที่15ในท้อง
โอ้นี่มีลูกพร้อม
อันนี้เริ่มต้นไถ่ชีวิตเพิ่นมา
เออ
เขาเจ้าสิเอาไปลงฆ่าสัตว์
ตัว
ก็เลยไปเห็นอันอ้ายก็เลยเห็นก็เลยบอกให้โอนเงินไปไถ่ชีวิตควายแหน่
อืม หลายปานใดบัดนี้
ไถ่ชีวิตมา40,000
40,000 บาท
ไอ้มันเป็นควายของอำเภอสว่างของหมู่บ้านเขา
อื
เขายกมือแล้วสิให้ค่าเคียงน่ะ 38,000ก็เลยไปไถ่ชีวิตเขามา 40,000ก็เลยมาอยู่นำก็เลยได้ลูกสาวชื่อฝนทิพย์
ม เออ อืม โอ้ โอ้ชื่อฝนทิพย์พุ่นน่ะ
เป็นลูกพ่ อเพิ่นหันเป็นลูกเบิ่มพันล้าน
ตัว
แม่เพิ่นน่ะยายสว่างแดนดิน
อื
ชื่อเพิ่นน่ะ
มแม่นี่หั่น
จ้า
ยายสว่างแดนดิน
อยู่ในน้องนี่หันผสมของอันบิ๊กเบิร์ดพ่อพันธุ์มุกดาหารใหญ่กว่าพ่อพันธุ์ใหญ่สายอุทัยในท้อง
โอ้ได้มาอยู่นำจักปีแล้วนี่
อันนี้เขา อยู่นำ2 ปี 3 ปีตอนแรกก็ให้เขาเจ้าเลี้ยงให้อยู่สว่างก่อน
เออ เออ
ไถ่ชีวิตล่ะให้เขาเลี้ยงบานพ่อม่านแกก็เลยเอามาคลอดพี่ อันนี้เพิ่งจะได้1
อื
ปีกับ1
ม
เดือน
อันนั้นหั่น
จ้า
โอ
1 ปีกับ 1 เดือนยังบ่ถึงไอ้2
้
เดือนจ้า
อื
เพราะว่าวันเกิดเพิ่นวันเกิดวันที่23เพิ่นเกิดนะ
ม โอ
พอวันที่ 23นี่จังสิได้2
้
เดือน
อื
จังสิเป็น14
ม
12 เดือน 13 เดือนจ้ะ
ตัวแม่หรือตัวผู้ลูกเพิ่น
ตัวแม่
ตัวแม่คือกันอีก
เอาตัวแม่เพิ่นเลยชื่อฝนทิพย์
ตัว โอ้
เพราะว่ามื้อเพิ่นเกิดน่ะมื้อพายุปีกายปีก่อนพายุมาฝนตก2-3มื้อมาก็พร้อมฝน
เออเออลือเชิญ
ก็เลยชื่อฝนทิพย์ ยายเป็นหยังนี่ยายโอ้
อืม
เจ็บ ยายมีเหาแล้วเด้อ้
โอ
จะได้ฉีดยา
ไสคือเห็นแม่มีเหา
เห็นได้เหาเพิ่น สิได้ขาเหาละเห็นแม่นบ่
เอา โอ
สิได้ขาเหาแล้ว
้
ลูกก็มีแล้วแม่ก็มี
อันนี้นั่นใส่กันเลยเนาะเลี้ยงนำกันเลย
แม่นอันนั้นเพิ่นงัวแคะเพิ่นท้อง
เออเอา
งัวกี้สมัยโบราณนั่นเพิ่นชื่ออันอังเพิ่นชื่อเป๋าตัง
โอ้ งัวกี่วะติ
แม่น
โอ้ มีทั้งงัวทั้งควายเด้อพี่น้องเด้อ
ก็เลยบ่ขาย
อื
เอาอันนั้นเนาะ
ม
เปิดประตูเองก็เป็นก็เลยได้มัด
บ่
อันนี้ล่ะฝนทิพย์นี่ล่ะเปิด
โอ้ฝนทิศ
เพิ่นสูงเลยอย่างนี้ 133ได้ขี่ก็ได้แม่เจ้าของมัน
เข้าใกล้ได้บ่นี่ ตัว
ลูบได้
ฝนทิพย์ว่าติ
จ้าชื่อฝนทิพย์
200,000ว่าติเขามาให้หั่น
จ้าแต่ว่าสว่างให้300,000เดี๋ยวนี้คันขายแต่ว่าก็ทันได้ว่า
เออ
เพราะว่าเจ้าของงัวควายเพิ่นพ่อบ้าน ว่าเก็บไว้ให้เป็นเสาหลัก
อืม โอ้
นี่เด้อันนี้ใช้ชีวิตคือกัน
โอ้ไทยชีวิตมาคือกัน
แม่น
งัวแคะว่าติ
จ้าสู
โอ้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 
ง 80 เซนบ้านในพ่อเม็ดฝนทิพย์ฝนทิพย์
โอ้อีหล่า โอ้ เอาจักปีคือได้ท้องละ
อันนี้เพิ่นเฒ่าแล้วลูกสองลูกสามแล้ว
เออ นี่หั่น
แม่น
เอา
ลูกเพิ่นก็ได้ลูกสาว
โอ
อยู่นำกันก็มีเห็บเด้
้ อืมโอ้ยฝนทิพย์เอ้ย
ว้ายบ่ได้ย้านคนเด้
โอ
เขาเอิ้นไปไสก็ไปนำได้เอิ้นชื่อน่ะ
้ อืมโอ
อันนี้ก็ฮู้นี่เอิ้นชื่อก็ฮู้บ่เอาลูก
้ ชื่อหยังนี่
อันนี้บ่เป๋าตัง
เออ เป๋าตังว่าติ
จ้ะ
ท้องจักเดือนแล้วก่อ
6 เดือนกว่าแล้ว
ตัว
จ้ะท้อง
ท้องใหญ่แท้เนาะ
อืม
อื
คันออกจักสิออกได้บ่เดี๋ยวนี้หมอมาเบิ่งพุ่นล่ะ
ม บ่ โอ
ถ้าเกิดแฝ้ดเพราะว่าท้องคือออกทั้งสองฝั่งอะนะก็สิบ่แฝดดอกว่าหรือจั่งใด
อื ม โอ้
ได้ลูกสาวหรือลูกชายแหละ
ใส่ลูกเพิ่น
ปกติ ลูกเพิ่นขายแล้วเขาเจ้าขอไปเฮ็ดแนว
โอ้ลูกขายแล้ว โอ้งัวแคะเด้อพี่น้องเด้อพุ่นน่ะ
สูง 80 เซน
อื มอื
ตัวนี้สูงแล้ว133ข้างหลัง 135
ม โอ้ โอ้
โตดใส่พร้อม
ตดดังปูดเลย
<laughs>
โอ้ย โอ้ย
ค่ะ
งัวแคะเพิ่นนี่ก็ได้
อันนี้ก็
โอ้เจ้าเลี้ยงอยู่ในคอกนี่เลยบ่
จักหน่อยก็ปล่อยโอ้ตอนแรกก็บริหาร
บ่
คนน่ะเหยียบเสือก
อื ม
ออกเองก็เป็นเนาะฝนทิพย์เนาะเฮ็ดให้ดีคักเนาะ
อันนี้เด้สะ คืออันลายงามแท้
ตัวนี้เขาเป็นงัวนั่นข่อยตัวงัวโชคงัวนำโชค
งัวหยัง งัวนำโชค
บ่เห็นบ่
นำโชคแบบใดเนาะ
ตีนสร้างหางดอกหน้าแดนครบเบิด
อื ม
นี่ล่ะเขาเอิ้นว่างัวพิเศษ
ตีนหยังเกาะ
ตีนสร้างหางดอก
ตีนช้าง ช้างแบบใด
เพิ่นซื้อโพเงินโพทอง ดอกฝ้าย
เนี่ย โอ
งัว้ถือเคสนี่น่ะเขาบ่ขายนะหน้าน่ะก็แด่นนี่น่ะปากก็คาบแก้วแล้วหางก็ดอก
บ่ โอ้หน้าแดน โอ
ขาก็ยังขาวอีกมันครบสูตร
้
ก็เลยซื้อมา
อืมอุ้ย มาดูดดากกันแม่เว้ย <laughs> ชื่อหยังก่อนนี่
เป๋าตัง
เป๋าตังโอ้ยหนอ
เป๋าตังเบิ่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 ง
เป๋าตัง <laughs> โอ้อยากดื้อจักหน่อยหนอ
เป๋าตังอย่าดื้ออย่าดื้อ
อ
บ่ได้ผู้ใดมาเพิ่นซ่อนเบิดเพิ่นเป็นเจ้าถิ่น
ืม โอ
ใหญ่ก็นี่เอาไปส่งหมู่บ้านนี่สี่ตัวมีแต่รุ่นหุ่น
้ ป๊าดโธ่
เขาย่านเพิ่นเบิดล่ะนี่
อื
โอ้ยงัวอิหยังบ่เบิ่งเจ้าของ
ม <laughs> โอ้หั่นน่ะ
เป็นจั่งใดอันนี้ลูก
โอ้ยบ่เอาบ่เอาบ่เอา
เป็นจั่งใดอันนี้
โอ
บ่ได้มันบ่มาจับให้แม่บ่ได้ดอกจับก่อนฉีดยาถ่ายพยาธิ
้ ตีนช้างหางดอกแล้วก็อิหยังเกาะ
หน้าแดนตีนสร้างหางดอกเขาเอิ้นดอกฝ้าย
หน้าแดน ดอกฝ้ายติ
งัวเลี้ยงเนื้อเขาบ่ฆ่าก็เลยไถ่ชีวิตมาคือกัน
โอ้ไทยมาหลายปานใดนี่ตอนนี้
อันนี้บ่ ไถ่มา15,000
อืม
เขามาขอซื้ออยู่เอาไปอันเขาให้13,000บ่ขาย
โอ้โอ้ย
ขาดทุน2,000อีก
อีหล่าฝนทิพย์นี่แหม
บ่ได้เดะมันอยู่นำคนเนาะออกคอกนี่ก็ไปยืนอยู่ในเรือนพู้นไปขอกิน
อื ม บ่
แม่น
โอ
อันนี้เพิ่นนึก้ว่านั่นก็ไปขอแล้วนั่น
พู้นน่ะ ย่างนำแหม
บ่โอ้ยคนรู้อะเนาะเขาก็อยากได้ญ้อนจั่งซี้ล่ะ
อื ม คือสะอาดดีแท้ซะ
ใส่นี่
เอ้
เอาเพิ่นมักสะอาดเดะ
บ่
จ้า
มันคือบ่
จักหน่อยเพิ่นก็เปิดประตูไปอาบน้ำตามบ่ให้ดัง
บ่ งัวพ่อใหญ่ศิลป์น่ะจัก ขี้จักหยังโอบ
ควายเพิ่นน่ะบ่
เออ
อันนี้เพิ่นมักสะอาดเดะ
โอ
มันเป็นนำคนนำควายนำหยังอยู่เราเลี้ยงก็ได้
้ อื ม
อันนั้นเขาเอิ้นควายเนื้อควายปัก
อืม
นำเพิ่นน่ะ
อื
อันนี้อีแม่ฉีดยาให้ลูกอีแม่ฉีดยาให้
ม โอ้
ยาถ่ายพยาธิบ่ได้ถ่ายพยาธิปกติถ่าย3
มันสะอาดดีแท้เนาะ
เดือน6 เดือน
บ่
จ้า
โอ
บ่ได้ถ่ายเพิ่นนี่
้
ฝนทิพย์ฝนทิพย์
อันนี้ก็ปล่อยคือกันบ่
ปล่อยอันนี้แฮ่งปล่อยสบายรู้
เออ
รู้จักความข้าวก็บ่กิน
ปล่อยก็อยู่ในเลาะบริเวณนี่แหละติ
แม่นแล้วก็ปล่อยไปล็อกนั่นล็อกนี้เบิดก็ไปล็อกนั่น
อื ม โอ
งัวน้อยตัวนี้ทันได้ไปตลาดเดี๋ยวนี้โรคระบาดหลายก็เลยบ่ไป
้ บ่ อื
ย้านมาติดของเจ้าของ
ม เอาอันนั้นเพิ่นแหนหยังหั่น
ใส่เกลือแร่
บ่
เพื่อให้เพิ่นอ้วนให้ผิวดี
เกลือแร่นี่หั่น
จ้า
โอ้ อันนี้ซื้อหยังนี่มีซื้อบ่นี่
อันนี้มาใหม่
มาใหม่
น้องฝ่ายให้เขาสิมาเบิ่งมื้อนี้ละแม่ลูก
แม่กับลูกบ่นี่
ลูกเพิ่นตัวพุ่นอยู่ข้างนอกพุ่น
บ่
อันนี้หลานเพิ่น เอาลูกเพิ่นไปเล่นไสล่ะ
อ๋อ พุ่นบ่
บักเสือน่ะบ่แม่นลูกอีดาว
บ่
บักเสือ
โอ้
โอ้บักเสือนอนอยู่หั่น
เห็นนั่นอยู่พุ่นอยู่ทางนอกพุ่นตัวหนึ่งพุ่น
แม่นั่นล่ะลูกเพิ่น
โอ้ลูกตัวนี้
ลูกตัวนี้เพิ่นไปเล่น
มาใหม่ว่าติ
มาใหม่
โอ้
มาใหม่ก็ฮู้ บ่แพงเด้น่ะ 25,000แม่ลูก
โอ้ แม่ลูกหั่น
จ้ะ
เอา โอ
25,000 ลดได้อีกเด้
้ดีเนาะ บ่
ลดได้อีกบ่หลาย
อื
25,000ลดได้อีกแล้วก็ไปซื้อคืนถ้าอ้วนถ้าอยากขายก็ได้
ม อืม โอ
ให้กำไรให้ค่าเลี้ยงคือเก่า
้ โอ้ ได้การเนาะ
เบิ่งแหน่พุ่นน่ะจับให้แหน่ก็บ่ได้
ยกหางโลดบ่
แม่น
โอ้ขนงามอีหลีเนาะ เกี่ยงค่อยลอยอยู่
กะซั้นเขาก็บ่ให้ 200,000แล้วเนาะกะซั้นเขาก็บ่ซื้อ 300,000ละ
ปาดโถ
บอกสามีซื้ออยู่อยากไปซื้อดิน
อืม
เพิ่นก็บ่ขายละเพิ่นว่า
อืม
มันอันบ่มีอีกแนวมันน่ะไปซื้อเขาว่าซ้ำนี่เพิ่น500,000
อืมซ้ำนี่หั่น
จ้า
ปาดโถ
เอื้อยเพิ่นนี่สินำพาไปเบิ่งเอื้อยเพิ่นนี่ลูกดาวเหนือลูกยายนี่คือกัน
อืม เออ
เดี๋ยวนี้เขาให้500,000 บ่ได้ซ้ำอีหล่าซ้ำมันคนละพ่อเดะซั้นแต่ว่าของเขามันอ่างยาว
ปา ดโถ บ่ได้ซ้ำนี่ ราคา500,000หั่น
อันนี้เขาเอิ้นสั้น
โอ้ยนำดีใช่ไหม
ฝนทิพย์ฝนทิพย์ เพิ่นย้านตลับเมตรตัว
<laughs> บ้า
ลองเอาตลับเมตรมามึงดูนี่
โอ้เนาะ
บ่มาใกล้โลด
บ้าคันตารางเมตรแทกนั่น
แม่นเพิ่นย้านหลาย
อืมโอ้ยเนาะอีหล่าเอ้ย
อิหยังอยู่นี่ลูกอย่าลูบหลายเพิ่นก็อยากถ่ายรูปบ่เดี๋ยวนี้
เออ
อยากให้ลูบ
โอ้ คันรูปละใครติ
แม่น
อืม
ธรรมดาบ่ ว่าอยู่ผู้ใดไปเปิดหัวเลยได้มัดหัวไปอาบน้ำดึกๆก็ได้
บ้า
เออ
อาบน้ำผู้เดียวลงสาเลย
พู้นลงสาพู้น
โอ้
เดี๋ยวเบิ่งบัดลูกสาวเจ้าพันว่า เอ้า
<laughs> โอ้โถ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 
เลี้ยงใจรับเป็นลูกเลยเด้นี่
อื
คันพ่อให้เครียดเลยเด้นี่
ม โอ้
ใครแน่ก็แงะหาแม่หิว
โอ้ปล่อยออกทางนอกก็หญ้าก็พออยู่เนาะ
พ่อ
อืม
เพิ่นเกี่ยวพร้อมได้มื้อละสองรับรถสามรถ
ปาดโถ
รถกระบะนี่สองรถ
เกี่ยวหญ้าสดหั่น
แม่นไปเอาหญ้ามาอยู่พู้นมาปลูกไว้
อืม
ปลูกไว้อยู่เทิงหน้าดง
โอ้ งามอีหลีเนาะ
เพิ่นจ่อยตัวนี้บ่ได้ฉีดยาต้องฉีดยาบำรุงทุก3
อื ม
เดือน6 เดือน
อื
แล้วก็ถ่ายพยาธิให้ตลอดจั่งบ่มีถึงไข้เหานี่
ม
อันตอนแรกยังอ้วนปุยลุยอยู่อิ่มเบิดนี่
โอ้ เออ
สูงกว่าเจ้าของล่ะสูงกว่าแม่แล้วได้บาดนี่
ยามมื้อแลงหั่น โอ้
นึงหันน้อยๆนึง
อืม
นี่ล่ะเป็นนำพันธุกรรม
2 ปีติอยู่นำเจ้า
แม่มันน่ะ
เออ
อันนี้หันหัวแต่ปีเดียวเด้งัวปีเดียวเด้นี่
ปีเดียวบ่นี่ ปาดโถ
งัว12 เดือน13 เดือนก็ยังว่านี่
อืม
ควาย13 เดือนนี่น่ะ
ตัวใหญ่แท้เนาะ
คันแม่นควายบ้านเฮามันก็สิส่ำนี่อยู่บ่ก็ส่ำนี่อันนี้มันควายพันธุ์
อืม อืม
พ่อมันก็สมข่อยสมหกอันนี้สม5,000นี่
เออ
เมียท้องน่ะข่อยสม6,000
ปาดโถ
เออมันก็สมราคา
โอ้ สมโตนี่บ่
บ่แหละเนาะสมหลอดสมเทียมผสมหลอด
สมเทียมบ่ โอ
พ่อเบิ่มพันล้านน่ะแหมบ่ได้ยินชื่อบ่เบิ่มพันล้าน
้ อืม
ตอนนี้อยู่ขอนแก่น้ตัวพ่อเบิ่ม
โอ พ่อเบิ่มหั่น
แม่นส่ำใดส่ำหนึ่งเพิ่นบ่ค่อยลูกก็บ่ค่อยได้อยู่ดอก เขาเอาไปฟาร์มใหญ่ๆเบิด
อืม โอ
มันเหลืออยู่นำข่อ้ยนี่ล่ะตัวเดียว
เนาะ อืม
เขาบ่รู้ซื่อบ่ได้อยากออกสื่อ
โอ้
บ่ฮู้ให้บอกบ่อยากบอกไผรู้จักแต่บึงโขงหลง
แม่นบ่ โอ
กับสว่างเขามานำซื้อนี่เขามานำหานี่
้ อืม เอาขี้มันนี่เจ้ากวาดออกตลอดบ่
บ่จักหน่อยหน้าแล้งจักหน่อยก็กวาดจนได้ 300 400กระสอบเลย
บ่ ปาดโถ
ขุดอยู่เลิกๆมีแต่ขี้เด้นี่
บ่
ขุดออกเบิดหน้าแล้งจักหน่อยนี่
โอ
ขุดออก้เบิด
อื
ขุดออกกระสอบละ50
ม
บาท40 บาท
อั่งเปา อื
เพราะว่าเป๋าตังอ่างเปาอ่างเปาน่ะลูกเพิ่น
ม โอ้เป๋าตัง <laughs> ว่า
ขายแล้วเขาจะไปเฮ็ดแนวแล้ว
โอ
จะไป้เฮ็ดพันธุ์
อืม
แคะ
งัวแคะเนาะโอ
ผู้ใดอยากได้พันธุ์ใหญ่ก็มีใครอยากได้พันธุ์แคะก็มี
้ หลายหลายปานใดบาดนี่
นี่บ่
เออ
ตัวนี้น้อยๆนี่
อืม
เขาเจ้าให้ได้18,000
18,000โอ้ อ๋อถูกก่อนควายเนาะ
เอาก็ถือกลัวแล้วเนาะ
ควายเป็นหยังคือแพงซะ
เอาควายธรรมดาก็ถือ
บ่
อันนี้มันยังว่าลูกเบิ่ม ควายมียี่ห้อ
ควาย <laughs>
แพงนำมียี่ห้อซื่อๆดอก
โอ
แพง้นำพ่อเขาเด้
อื
เพราะว่ามีใบมีหลอดครบ
ม อืมโอ
ลูก้ เจ้าของเขาหูจักเขาก็นำมาเลย
อืม
พันธุกรรมเขา
เป๋าตัง เป๋าตังท้องใช่ไหมท้องจักเดือนก่อนนี่
ยังว่า 6 เดือนกว่า
6 เดือนโอ้
ใกล้แล้วล่ะ9 เดือนคลอด
ส่ำคนเลยเนาะ
ซ้ำคน
อืม
ท้องซ้ำคน
ของข้อยก็ สมมื้อ <coughs> ใดมื้อวานมื้อก่อนนี่
เอาขึ้นล่ะ
มันขึ้นแหม มันขึ้นแต่ยามกลางคืนพู้นเดะ
แต่ว่ามันขึ้นหลายรอบแล้วเจ้าของเขาบ่รู้
แม่นมันขึ้นแต่ยามกลางคืนโทรไปยามมื้อเช้ามามันละแห้งล่ะ
เพราะว่ามันขึ้นเงียบ สมได้คือเก่า
เอาอั่นโตเอาโตมาขึ้นมันบ่ขึ้นบัดนี้ตัวผู้น่ะ
ได้เอาผสม
แม่น
นั่นล่ะได้อันนี้เขามีพิเศษเห็นบ่นี่
โอ
เขาจะมีสองสั้นนี่
้
คล้ายๆอันที่สืบพันธุ์เพิ่นมีสองชั้นแม่ก็เป็นพันธุกรรมมันเลยแพง
เออ โอ
เพ้ ราะควายธรรมดาบ่มีแบบนี้
เป็นจั่งซี้เนาะ
จ้ะมีสะบือทางใต้
โอ
แล้วก็ขวัญเพิ่นมี12ขวัญเข้าสูตรเบิด
้ อืม
ตาแต้มแก้มจ้ำ
เออ
ขวัญนี่ขวัญนี่ก็มีขวัญนี่ก็มีขวัญนี่หาบเงินหาบทองมาพร้อม
เออ โอ
นี่เด้หาบเงินหาบทองมานำเพิ่นนี่
้ อันนี้หั่นอื
จ้ะ เพิ่นได้เบิดเด้จ้ะ
ม อืม
ทั้งหน้าทั้งหลังได้เบิด
โอ้เนาะ
อ่างมะพร้าวเพิ่นได้เบิด
อืม โอ้
เล็บเพิ่นก็งามกว่าหมู่บ่ต้องแต่งควายบางตัวเขาได้แต่งเล็บ
โอ
จ้ะขอ้งเพิ่นเพิ่นสมบูรณ์แบบ
อันนี้สมบูรณ์แบบบ่ได้แต่งเลย
บ่เฮ็ดหยังอันนี้ธรรมชาติเขาก็เลยืมาวนเวียนนี่เด้ส่ำใดส่ำหนึ่งควายก็บ่มีกระบือจั่งซี้
อ ม โอ
ควาย้พันธุ์ใหญ่
ตัวเนาะ
สีก็บ่ดอกเหล้าแบบนี้
อืม
อันนี้ยังเลี้ยงบ่เต็มที่เด้นี่
อืม
คันเลี้ยงเต็มที่เขาสิบ่ให้มีเลยนำจั่งซี้
แม่นบ่
บ่ให้มีหยังอันนี้ขนาดเลี้ยงบ้านๆ
เอ้า
เพิ่นก็ยังปานนี้หั้นน่ะ
บ่ให้มีนี่เฮ็ดจั่งใด
บ่ให้มีก็ฉีดยาถ่ายพยาธิ
บ่
ฉีดมื้อนี้มื้อนี้ก็มื้อแลงมื้ออื่นมาก็เบิดแล้วนี่บ่มีหยังจักเม็ด
โอ้คุโพโพเอาโลดติ
แม่นเพิ่นสิเหี่ยวตายเองเลย
เอ้า โอ
อิหยังอยู่นี่ลูก
้
นี่ล่ะ
ฤทธิ์ของยานี่บ่ธรรมดาเนาะ
นี่เด้หาบเงินหาบทองเพิ่นมาฮอดนี่ทั้งสองฝั่งมีคือกัน
อืม โอ
แล้วเพิ่นก็มีตรงนี้อีกตรงนี้อีกนี่เห็นบ่เพิ่นสิคู่กันเลย
้ อืม
คู่แล้วก็คู่แล้วก็คู่หาบเงินหาบทองก็คู่
ป๊าดโถ
แล้วก็ยังมีคู่นี่อีกคู่อยู่ใต้เพิ่นนี่
คู่อยู่ใต้ก็มีอีก
แม่นอยู่ไสน้อก็ยังว่าอีนางนี่บ่ธรรมดาฝนทิพย์นี่
อืม
ก็เลยว่าโอ้ เต็มสูตรเลย
รู้แท้เนาะ
ฮู้คักยังว่าขี่ก็ให้แม่ขี่แหน่ก็ยืนให้ขี่โลด
เออ โอ้
ข้อยก็ขี่เลี้ยงอยู่นั่น
<laughs> โอ้
มันรู้แหม
คักคักคัก
ก็ยังว่ามีลูกสาวผู้เดียวนี่ก็พอได้แยง
อืม
บ่รู้ว่าข้างในสิเป็นลูกสาวลูกชายอันนี้
<laughs> เอา
ลูกที่15ในท้องนั่น
บ้าป๊าดโถ
จ้า เพราะว่าลูกเพิ่นทุกโตนำตามไปเบิ่งเบิด
อืม
บ่เห็นแต่ซุมบักเถิกเพราะว่าเขาเจ้าเอาไปใส่ไกล
อื
บ้านซุมแม่น่ะเห็นเบิดโตหนึ่งเอื้อยเพิ่นน่ะเอื้อย
ม
ตัวที่สามยายเขาขาย700,000
โอ้
แต่ว่าซุมหนึ่งเขาบ่ขายอย่าดื้ออย่าดื้อลูก
ป๊าดโถเนาะ
เอื้อยเพิ่นแต่ว่าเห็นค่ากับลูกดาวเหนือเอื้อยเพิ่นอยู่สว่างตอนนี้
อื
เขาบ่ทันขาย
ม เอาละครับพี่น้องครับ คลิปนี้จบไว้ส่ำนี้สก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ